โอ๊ยป้าอะไรอ๋อ เนี่ย มันไม่มีไก่แล้วดิ ป้ากินอะไรยัง ให้เยอะให้เยอะให้ เยอะให้เยอะ แต่เมื่อกี้เดินมาแจกจนหมดแล้วป้าจะมาหาไก่ทอด
อ๋อไก่ทอด
ไปแจกเขา
เขาไม่ได้ขาย
ไม่มีไก่ทอดใช่ไหมเพราะว่าข้าวเหนียวมีเยอะเมื่อกี้ไปเหมาหมูทอดมา
เหรอไม่ได้ถึงยา
แล้วนี่เหลือข้าวเหนียวเต็มเลยจะหาไก่เพิ่ม
แม่มีกระทะให้ผมไหมเลยผมไปซื้อไก่มันทอดหน่อย
ยายไม่มียาใส่บ้านเขา
มา
ยายยังไม่มีเลยยังไม่ได้กินข้าวสักวัน
เอ้าจริงอ่ะ
จริง
แล้วแม่กินอะไรอ่ะแม่ไป
ขอให้หนูรวยๆลูกเงินทอง
เอาแม่ไปแม่ไป แม่ไว้กินข้าวเนาะ ให้แม่ไว้แม่ไว้อยากกินแล้วแม่ไปกินเอา
แต่ขอบคุณมากจ้าขอให้ลูกจ้า
จ้ะแม่ไปนะ เป็นอะไรเนี่ยแม่เป็นอะไรเนี่ย
แม่เป็นหลายโรคแก้แม่
เบาหวานเหรอ
ทุกวันอังคารแม่ไปหาหมอเนี่ยจะไว้ค่ารถไปหาหมอไม่ได้ไปสักวัน เดี๋ยวยา
เอาแม่อยู่กับใครอ่ะ
นั่งใส่บ้านเขาอยู่
รอ แล้วแม่มานั่งนี้คือแบบเผื่อใครมาอะไรเงี้ยเหรอแม่
ไม่มีใครสงสารแม่
เอ้า
ไม่มีคนเลี้ยงลูก
เนี่ย เอาแม่ไป แม่เอาไปนะขอแม่อย่าให้กำลังใจนะแม่นะมันไม่ได้เยอะแต่แม่ไปหาหมอนะนะ แม่นะเอานมมา เอานมอะไรมาเยอะๆเอามาอีก แม่เอาไว้นะเอาไว้ไปหาหมอนะแม่นะ ให้กำลังใจกันนะแม่นะ
แต่ขอให้หนูรวยๆนะลูกนะ
มีความสุข แล้วก็แม่ไม่ต้องคิดมากรักษาตัวไปตามอาการนะแม่นะจ้ะแม่ค่ะแม่ค่ะแม่